สวัสดีครับช่อง leeming Show นะฮะหลีหมิงเอ่อก็ปักหลักกรุงเทพแล้วครับหลังจากที่ เอ่อไปดำน้ำมานะครับ พฤหัสศุกร์นะครับ วันศุกร์เนี่ยหลีหมิงอยู่บนเกาะหลีเป๊ะนะครับแล้วนั่งดูบอลไทยนะครับก็เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายเราก็ สามารถเอาชนะนะครับคู่แข่งอย่าง เอ่อกัมพูชาไปได้ สบายๆนะครับ สามสอง นะโดนนำไปก่อนนะครับ ผลงานสี่นัดในรอบแรกเราชนะรวดนะครับยิงได้ถึงสิบแปดประตูนะครับเพราะว่าถล่มติมอร์ไปสิบชนะมาเลหนึ่งชนะสิงคโปร์ สี่สอง ชนะกัมพูชา สามสอง นะครับ มีสิบสองคะแนนเต็มนะฮะ ก็เซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะว่าสิงคโปร์ปาดหน้ามาเลเซียนะครับเป็นที่สอง ไทยเนี่ยจะไปเจอกับฟิลิปปินส์นะครับก็เซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาแซงอินโดนีเซียเป็นที่สองมีหกคะแนนนะครับเวียดนามนะครับมีสิบคะแนนชนะสามเสมอหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไทยเจอฟิลิปปินส์ก่อนในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็บุกไปเยือนกลับมาเล่นในบ้านวันที่สามสิบนะฮะ ทีนี้สรุปผลงานสามนัดเป็นยังไงนะครับก็เราบอกว่า ก็เป็นไปแบบอาจจะกระต้นกระแท่นนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าตัวผู้เล่น นะครับมากันยังไม่ครบแล้วก็เอ่อเรา คุณมาซาตาดะอิชิอิก็ได้ทดลองผู้เล่นใหม่ๆหลายคน ก็ถือว่า สอบผ่านนะครับ สอบผ่านไปตามสภาพนะครับแต่นับจากนี้ครับคือรอบรองชนะเลิศนัดแรกเราเนี่ย ก็จะพลาดไม่ได้ครับฟิลิปปินส์ถือว่าตอนนี้ ด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นของเราไม่ใช่ทีม A เต็มชุด ก็เหนือกว่าไม่มากมักนักนะฮะก็ไม่ได้ง่ายที่จะ ผ่านฟิลิปปินส์แต่ก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้ ก็ ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะใช้สนามหญ้าเทียมเพราะฉะนั้น คุณมาซาตาดะอิชิอิก็ปรับเปลี่ยนการซ้อมไปที่ม.กรุงเทพธนนะครับ เพื่อจะได้คุ้นเคยกับจังหวะการเด้งดึงนะฮะของฟุตบอล นะครับก็มีเวลาเพียงพอนะฮะจากนั้นก็จะบินไปนะครับที่กรุงมะนิลานะครับก็อาจจะเรื่องเสียงเชียร์เรื่องสภาพ ของความคุ้นเคยสนามเล็กๆนะครับ ทำให้นัดนี้ทีมไทยอาจจะ แค่ประคับประคองว่ากันว่า ก็เสมอก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับอย่าแพ้แล้วก็อาจจะชนะกลับมา ก็จะง่ายในนัดที่สองนะครับก็ฝากกองเชียร์ชาวไทยรอชมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ฐานะความมันนับจากนี้นะครับเข้มข้นแน่แล้วก็ มองถ้าผ่านฟิลิปปินส์เจอเวียดนามนี่ก็ มันหยดสนุกนะครับอ่ะก็ เชียร์ทีมไทยต่อไปนะครับนะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการสร้างผลงานถึงแชมป์ได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องอื่นๆนะครับเออลีมิงตลกรายนะครับตอนที่อยู่เกาะหลีเป๊ะหาทีวีดูไม่ได้ในห้องก็โรงแรมเนี่ยแกบอกดาวเทียมเสียก็เปิดมือถือทาง YouTube นะครับ บอกดูบอลไทยแล้วก็มันก็เห็นว่าเออเป็นของไทยรัฐทีวีก็กดไปดูโอ้โหปรากฏว่าดูไปก็งงครับมันมีเสียงแทรกออกมาเป็นระยะระยะอาขณะนี้นะครับแทงร้อยหนึ่งไทยถ้าชนะนะครับร้อยหกสิบได้หกร้อยนะฮะตอนนั้นดูเหมือนเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่นะฮะ ก็เอ๊ะทำไมมันงงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผู้มาพูดอีกละเป็นสำเนียงออกแบบชาวต่างประเทศนะครับทีนี้พอไปดูหน้าจอละเอียดละเอียดอ๋อมันจะมีมุมเป็นเว็บพนันนะครับตอนพักครึ่งลีหมิงก็เลยไปเข้าทางแอปของเขา ทางไลน์นะฮะโอ้แกให้ลงทะเบียนฝากเงินนะแล้วก็แทงเธอมันโจมครึ่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ทำลายล้างมัน ไม่ได้นะเพราะมันเป็นเว็บไซต์อยู่ต่างประเทศนะครับนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าไอ้พวกซอฟต์แวร์หรืออะไรเนี่ยนะฮะ นะฮะก็ต้องไปทลายกันที่นู่นโดยความร่วมมือจากรัฐบาลของกัมพูชาหรือเพื่อนบ้านเรานะเป็นงานยากทีเดียวนะฮะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ยากไม่ไม่ยากสำหรับการถ้าจะทำกันจริงๆนะครับด้วยความร่วมมือกัน ก็สนุกสนุกนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ทีนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุยถึงเรื่องบอล ไทยก็ตอนนี้บอลไทยก็ บุรีรัมย์ไปชนะเวียดนามมีคะแนนนำหกคะแนนนะครับแข่งน้อยกว่านะครับ บางกอกจะบอกให้แบงคอกนะฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหาบอลไทยแต่บอลอังกฤษ ดูแล้วลิเวอร์พูลยังแรงถล่มสเปอร์นะครับแต่ว่ามี ยังประมาทไม่ได้ครับนำห่างอยู่แค่หกคะแนนมีเชลซีกับอาร์เซนอลจออยู่นะครับแมนซิตี้ก็ยังกู่ไม่กลับ <laughs> แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสอง นะครับวิลล่าพาร์คนะครับ ก็ เนี่ยงงครับ มางงกับทำไมมันยังกลับมาไม่ได้นะครับ แต่ว่าแมนยูแพ้เมื่อวานก็ไม่งงงงเล็กๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็คุณรูเบนอโมรินก็อโมริมเนี่ยแกกำลัง ปรับ อะไรหลายอย่างนะครับระบบทั้งตัวด้วยแล้วก็ผู้เล่นก็ยัง เงอะเงอะเงินเงินดูแล้วขาดขาดเกินเกินยังไงชอบคนนะฮะ เออก็ทำใจนิดหนึ่งแฟนๆของแมนยูนะครับ ในส่วนเรื่อง อื่นๆก็คงจะต้องบอกว่า กำลังมันช่วงปลายปี Boxing Day กำลังจะมาแล้วก็บอลไทยนะครับเดี๋ยวชมกันโปรแกรมก็ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ดูกันนะครับ นะขอบคุณนะฮะลีหมิงเดี๋ยวใกล้ๆก็จะรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆนานาให้ทราบกันทางช่อง YouTube leeming Show มาเรียนดำน้ำกับลีหมิงเมืองไทยจะพาไปอัศจรรย์แห่งโลกสีคราม ปูนปูนชักชัก คลื่นซัดหาฝั่ง เหมือนใจรำครำครวญหา จากกันไปตามเวลา จากกันให้เธอสุขใจ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันพร่ำบอกให้เธอเข้าใจ เพราะรักจริงๆรักคือการให้ ฉันให้เธอ จะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจความรักสับสนในใจเสมอ ถึงครำควรหากลับมาเหมือนเดิม <laughs> อย่าจับนี่เด็ดมาแล้วไม่ได้ เธอเธอเธอต้องยิ้มสดใส ขอเพียงแต่ให้เธอสบาย เท่านั้นก็พอ <laughs> พอ ฉันคิดถึงเธอ ไม่อาจบอกกับใคร เขา อยู่กับใจของตัวเรา อยู่ในความคำนึงผู้เดียว ฉันคิดถึงเธอ เอาอีกแล้วไอ้หมูอ้วน